สวัสดีครับ ผมโปรป้อม ป้อมเพชรสารพุทธิ Director of Instruction ที่สถาบันวันดีกีเซ็นเตอร์ครับ อุปสรรคหรือปัญหาของท่านนักกอล์ฟนะครับ เราไม่ค่อยมีโอกาสหรือไม่มีเวลานะครับไปสนามไดร์ทำให้เราเนี่ยขาดการฝึกซ้อมนะครับ อยากจะแนะนำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับได้รู้จักกับ Home Range Golf Net นะครับกับ Home Driving Range Kit นะครับ ซึ่งสามารถทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับใช้พื้นที่ว่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับ มาเป็นสถานที่ฝึกซ้อมให้กับเราได้ ตัวเน็ตเนี่ยนะครับก็จะมีการที่รับลูกนะครับความแรงของลูกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับได้ตั้งแต่เหล็กไปจนถึง driver เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นลูกสั้นเนี่ยอาจต้องขยับเน็ตเข้ามาใกล้ๆหน่อย ตัว SKLZ Home Range Golf Net นะครับก็ ติดตั้งง่ายนะครับ มีพื้นที่พอประมาณแล้วก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนที่เราโดนนะครับ ตัวตะข่ายนะครับ มันจะไม่มีเสียงดังมารบกวนนะครับ เพื่อนบ้านข้างๆเรานะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟเนี่ยอยากจะลองทดสอบเอ่อตี driver นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันสาธิตการตีให้ดูนะครับว่า ตัว SKLZ Home Range Golf Net เนี่ยครับมันสามารถที่จะรองรับ ความแรงของลูกกอล์ฟในระดับไหนนะครับ สามารถตีเข้าไปที่ตัวของเน็ตนะครับ แล้วก็ absorb แรงนะครับทำให้ลูกเนี่ยไหลกลับมาได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ตัวเน็ตเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะคงสภาพที่ดีได้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเรียนได้ที่สถาบันวันดีกีเซ็นเตอร์นะครับ